ใช้ได้กับอาวุธโจมตีระยะประชิดยกเว้นแส้นะครับ เรียกว่าดาบแทงก็ใช้ได้นะฮะ เถ้าสงครามที่ใส่คุณสมบัติทักษะต่อสู้ลงไป คุณสมบัติที่ใส่ได้ก็คือหนักหนา ทักษะต่อสู้ดาบหินผา ทักษะต่อสู้ที่รู้กันในนามวิชาแรงโน้มถ่วงนะฟาดอาวุธลงพื้นผนึกด้วยดาบหินผานะครับ เพิ่มพลังโจมตีและทำให้ศัตรูเสียสมดุลได้ง่าย ใช้กับอาวุธโจมตีระยะประชิดนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะจะพามาเก็บเถ้าสงครามอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับ นี่ สะพานใหญ่ไร้พลายนะครับพาย <laughs> เอาละเสียงจะได้ชัดๆนะฮะ ตรงนี้นะครับก่อนที่จะไปนี่นะจะไปสู้กับลาดานนี่นะครับ ตรงนี้นะฮะมีเถ้าสงครามอยู่นะครับ บริเวณตรงนี้นะฮะการจะมาที่นี่นี่ก็มีพรอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเดินมาได้นะครับ แคลิตตรงนี้นะฮะ เพื่อนๆคงจะมากันแบบว่า มาทางนี้กันใช่ไหมฮะแล้วก็เดินมาตามเส้นทางเรื่อยๆนะครับ ผ่านมังกรเสื่อมทีเนาะแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ นี่ และตรงนี้ก็จะมี การต่อสู้กันอยู่นะฮะที่หน้าเมือง แต่เราไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะครับ เราก็แค่ เดินมาทางนี้นะฮะ แล้วก็มาทางนี้แล้วก็ขึ้นมาบนนี้นะครับ ระหว่างตรงนี้นะฮะ ลงจากม้านะครับ แล้วก็ย่องย่องย่องนะครับ อุ้ยไข่มันยิงเนาะ อ๋อไอพวกนี้นี่เอง ยิงตูดเรา ไปยิงพวกอื่นนู่น เดินมาทางนี้นะครับ ค่อยๆเดินมาภาพจะได้ไม่ก็กระตุก เราจะได้ยินเสียงนะครับฟงฟิงฟงเฟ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 งเห็นไหมฮะมันอยู่ตรงนี้ ดีๆนะครับเดี๋ยวแม่งตก โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้ยไม่ทัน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 ไปไหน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  น้องไปไหนโอ้ดาบไม่แรงดาบไม่แรงดาบไม่แรง นี่แหละครับ เดินจากตรงนี้ก่อนไปหลบก่อนนะฮะ เถ้าสงครามดาบหินผานะครับโอ้โห
ช็อกโกแลตอร่อย เลือด อะไรนะ <laughs> กุหลาบเลือด โยมาทำเอามาเคลือบมั้งอะ นี่ก็เป็น เถ้าสงครามสุดโหดอีกอันหนึ่งนะ เอาละ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คุปช็อกโกแลตจึง <laughs>